โอเค potato ทิ้งไปดีกว่า เอ้ย ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้ง เก็บไว้ จุดปุ๊บ เรียบร้อย อุ๊ย โอ้โห สลามไฟ โอ้โห อันตรายนะเนี่ย โอเค Nether Quartz ขุดไปครับ อุ้ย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 อันนี้ไม่สู้ อันนี้ไม่สู้ ไม่เอา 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 อันนี้ไม่เอาครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ ผมภูมิFlicKerนะครับผม ก็วันนี้ครับ เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft แป๊บหนึ่งนะ เสียง เปิดเสียงแป๊บ โอเคครับผม สวัสดีครับ ผมภูมิFlicKerนะครับผม ก็วันนี้ครับ เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.16 ตัวเต็ม EP ที่ 6 แล้วนะครับผม มา 6 ใช่ไหม นะครับ เฮ้ย เหนื่อย <laughs> ลืมหายใจนะครับเมื่อกี้ ก็วันนี้ครับเราก็จะไป Nether กันนะครับผมนะ ซึ่งก็ถามว่าผมมาในถ้ำทำไมก็ผมจะไปตักลาวาครับ แล้วก็มาทำเป็นมาวางใส่น้ำอ่ะ แล้วมันจะกลายเป็น obsidian แล้วก็จะมาขุด obsidian นะครับ ว่าง่ายๆคือลงมาขุด obsidian นั่นเองนะครับ ซึ่งลาวาก็จำได้ครับมันอยู่ทางนี้ใช่ไหม มันอยู่หลายที่มากครับตอนนี้นะข้างหน้าเห็นยัง ก็อาหารตอนนี้ผมก็โคตรพร้อมเลยครับ ผมไปตกปลามานะ แล้วก็ได้ธนูนี้ครับ ธนู mending มานะครับ ถามว่า seed นี้มันไม่มี Emerald Mine เหรอ คือผมเจอแล้วครับ แต่ว่าผมไปสำรวจคนเดียวหมดแล้วนะ ก็กะจะทำคลิปแหละ แต่ว่ามัน คือยังไงอะ ขี้เกียจด้วย แล้วก็ โอ้ ลาวามันเยอะดีเนาะ ดีแล้วครับ ดีแล้วครับ ลาวาเยอะดีแล้ว ใจเย็นดิ โอเค เราก็มีถังน้ำ2ถังเลยนะครับ เอามาเผื่อ เอามาเผื่อ ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวขอขุดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ สุดตรงนี้ก็เอาแค่นี้ก็พอ <laughs> ทางนั้นได้ไหมอะ น่าจะได้มั้งครับ คือผมจะวางน้ำไง โอเค เดี๋ยวลองดู ปึ๊บ ได้อยู่ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะได้อีกนะ ลองขุดลงไปลึกอีกสักนิดนึง ปึ๊บ ได้ไหม โอเค ก็มันสุดแค่นี้ครับ เราก็จะอุดไว้ที่เดิม ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แค่นี้พอ โอเคครับ แล้วก็จะตักลาวามางี้ แล้วก็วาง วาง ตักแล้วก็วางครับ อุ้ย ช่างมันไม่เป็นไร ลงวางโอเค แล้วก็จะ วาง ถึงตรงนี้พอนะครับถึงแค่นี้พอแล้วก็ขุดเลยแค่นี้ โอเคเรียบร้อยครับเท่านี้น้ำก็วางไว้นี่พอวางไว้นี่แหละนะครับ เท่านี้เราก็สามารถไป Nether แล้วก็ทำโต๊ะ enchant ได้แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ diamond ผมยังขุดมาไม่หมดนะก็รอ fortune ครับแต่ว่ากะจะไปขุดนิดนึงนะครับนี่ทางนี้ทางนี้ ขอไปขุด2ก้อนแล้วก็พอนะครับ ตรงไหนนะ ตรงนี้ครับนี่ทางนี้ทางนี้ นี่ครับตรงทางเดินตรงนี้นะผมยังไม่ได้ขุดเลย ขุดไปเลยแล้วกันเฮ้ยมี pickaxe อ๋อเหล็กเฮ้ยมีอยู่นี่ไงที่ใช้อยู่1 2พอนะครับแค่นี้ไว้ก่อน ที่เหลือผมไม่รู้นะว่าข้างล่างมีอีกไหม <laughs> ออกจากถ้ำเรียบร้อย กำลังโอ้แซลมอนหวัดดีตัวใหญ่มากเลยนะแซลมอนเนี่ย ผมไม่เคยเห็นแซลมอนตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย หรือว่ามันตัวใหญ่อยู่แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าผมเคยกินแซลมอนแหละแต่ว่าไอตัวมันเป็นๆน่ะแต่ว่ามันใหญ่ หรือเปล่านะครับใหญ่เท่านี้ไหม <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ครับแต่เกม Minecraft นี่ผึ้งตัวโคตรใหญ่เลยนะตัวเท่าหัวคนเลย นะถึงบ้านแล้ว ผมก็ได้เตรียมไฟแช็กไว้ในตัวแล้วนะเดี๋ยวเราทำประตูเลยดีกว่า แต่ปัญหาคือเราจะทำตรงไหนนี่แหละ เราจะเอา ถังน้ำไปด้วยแล้วกันนะไปตักน้ำครับแป๊บหนึ่งนะ ป่ะเราไปทำประตู Nether กัน ซึ่งเราจะทำสักประมาณตรง ต้นไม้ใหญ่แล้วกันตรงต้นไม้ใหญ่ครับ ข้างๆต้นไม้ใหญ่เลย ดีไหมวะ <laughs> เอาตรงไหนดีวะ เอา ตรงต้นไม้ใหญ่นี่แหละอย่าคิดเยอะครับ ข้างๆกันเลยเนี่ย แล้วก็วาง 1 2 3 1 1 2ปึ๊บ3 ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ เดี๋ยวบล็อกหินไว้ด้วย ตกแต่งมันสวยงาม แล้วก็ปล่อยมันไว้นี่เลยครับ ตามธรรมชาตินะ ทำเป็นแบบธรรมชาติเลย ตรงนี้ก็ใส่บล็อกหินนิดนึง โอเค ตรงนี้ไม่เห็น โอเค ช่างมัน นี่ครับ เราก็จะปล่อยไว้ตามธรรมชาติอย่างนี้เลยนะ ให้ต้นไม้มันกลมกลืนต้นไม้ครับ ไม่รู้กลมกลืนยังไง ช่างมันเถอะ โอเค potato ทิ้งไปดีกว่า เอ้ย ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้ง เก็บไว้ จุดปุ๊บ เรียบร้อย
นะเหมือนมึงเหวออะ
ไปเลย โอ้โอ้โห เสียงที่คุ้นเคย อุ๊ย เกิดไหนนี่ โอ้โห เกิดมาปะเจอ โอ้ เฮ้ย เกิดมา โอ้โห ไบโอมนี้เลยเหรอ โอ้ เกินไปไหม โอ้โห แหลกมากครับ จังหวะนี้ โห เกินไปไหม อุ๊ย โอ้โห สลามไฟ โอ้โห อันตรายนะเนี่ย เสียงปลากาโฮจากไหนครับ โอ้โห สวัสดีครับ สลาม อุ้ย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  จะตก จะตก สลาม ได้แมกมาคิวไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย ตัวเล็กก็ตีเราได้วะ ไม่ได้แมกมาคิวนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทำหลังคากันครับ นี่กันตรงนี้ไว้ด้วย เผื่อเราตก อุ้ย glowstone เดี๋ยวค่อยเก็บครับ ขออุดตรงนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก ไม่ใช่อะไร อ่ะ โอเค แค่นี้พอก่อนนะครับ ปักท็อตไว้ด้วย อ่ะ โอเค เราจะไปทางไหนก่อนดี โอ้โห ยังไงดีวะเนี่ย โอ้ เราอะ เรามาไบโอมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งไบโอมธรรมดาก็อยู่ข้างบนนี้เองนะ นี่อยู่ตรงนั้นเลย เราก็เจอเห็ดครับ ก็เก็บเห็ดไปด้วยก็ได้ ไปตกแต่งก็ได้ เก็บไป เก็บไป คือมันจะมีไอ้หมูป่าปะ มีเอ้ย Enderman นี่หว่า โอเค ตอนนี้เราเจอ gold nugget ครับ เก็บวิวได้ด้วย โอเค เราสามารถไอ้ฟาร์ม Ender Pearl จากที่นี่ได้นะ โอเค ปึ๊บ เฮ้ย นี่ที่ผมชอบนี่คืออันนี้ครับ นี่ครับ มันปีนได้ปะ เออ ใช่ครับ มันปีนได้ งั้นก็เก็บได้ไหมอะ เก็บได้ปะ ว้า เก็บได้ โอเค คือผมไม่รู้เรื่องอะไรใน Nether มากนะ ไอ้ Nether ไอ้อัปเดตใหม่อ่ะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะ ไอ้เกี่ยวกับ Nether อันใหม่เนี่ย ผมไม่ได้ค่อยติดตาม Minecraft เท่าไหร่ รู้แค่บางเรื่องนะครับ บางส่วน โอเค มีอะไรอีกไหม ได้อันนี้ บาง มันได้น้อยเนาะ เนี่ย มันต้องใช้ไอ้อะไรนะ ที่ตัดกรรไกรอ่ะ เออ ต้องใช้กรรไกรครับ เดี๋ยว แป๊บนะ อุ้ย ตกใจ โอ้โห ตกใจหมด เราปักท็อตมา โอเค ตรงนี้ละกัน กลัวหลง กลัวหลง ไม่ใช่อะไร กลัวหลง ซึ่งในนรกก็มันจะมี ต้นไม้ ต้นอะไรอ่ะ ลองตัดไหม เออ ลองตัดข้างล่าง รู้สึกเสียงมันแปลกๆเนาะ <laughs> ได้ไม้แปรรูปครับ ก็เอาตกแต่งได้มั้ง ผมไม่รู้อะ ส่วนเห็ดพวกนี้ก็เราต้องขุดดินพวกนี้ไปด้วยใช่ไหม เอาต้องใช้ pickaxe เหรอ ยังไงเนี่ย ถ้าเราวาง แล้วถ้าเรา วางเห็ด วางไม่ได้ อ๋อ ปึ๊บ โอเค Nether quartz ขุดไปครับ โอ้ my god โอ้ pig ซอมบี้ piglin ซอมบี้ pig อะไรไม่รู้อ่ะ ชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้นะครับ ซอมบี้ piglin เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ ว่าแล้วได้ยินเสียงจากไหน อุ้ย ไม่เจอปากกา อุ้ย ได้ อุ้ย ได้นี้ด้วย แบ็กมาคิว ได้แบ็กมาคิวไหม ไม่ได้ เสียงแก๊ส เสียงแก๊ส เดี๋ยว เดี๋ยวจะ โอ้ my god ขอยิงแก๊สแป๊บ สวัสดีแก๊ส ยิง หนึ่ง สอง สาม เอาไม่โดน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เกิดสองตัว โอ้ สลามอะ สลาม ผมใช้ลูกธนูได้กากมากครับ อุ้ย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 อันนี้ไม่สู้อันนี้ไม่สู้ไม่เอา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 อันนี้ไม่เอาครับอันนี้ไม่เอาเขาบอกมันโหดเขาบอกโหดอันนี้ไม่เอาจริงๆครับไม่เอาอย่า โอ้โอ้ ไม่เอาจริง ไม่สู้จริงครับ ลูกธนูตอนนี้จะหมดแล้วอีก3ลูกอ่ะแป๊บนึง ไม่เอาอ่ะผมไม่อยากสู้อ่ะคือยังไงมัน เราต้องให้ทองมันปะ <laughs> เราต้องให้ทองมันไหม แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งขุดแป๊บหนึ่ง ครับตกครับได้โอเคเราจะให้ทองมันละกันนะครับ ดูที่ว่า อุ้ย รองเท้าครับรองเท้าไปเลยอะเอาดิมาดิ ไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เอาหาย เอา หาย หรือว่ามันกลายเป็นอันนี้แล้ววะ ผมก็ไม่รู้นะ โอเคงั้นผมขุดต่อละกันนะครับ คือผมก็ไม่เข้าใจนะว่า มันยังไงของมัน ตื่นเต้นนิดหน่อยครับผมตื่นเต้นนิดหน่อยนะที่ได้มา Nether ใหม่นะครับ ตกใจปะโถนึกว่าเสียงใครเดินโอเคแล้วทางกลับบ้านเราอยู่ข้างบนใช่ไหมโอเคเจอทอนละ อุ้ย อุ้ยน่ารักเอ้ยอันนี้เขาบอกว่ามันสามารถเดินบนลาวาได้นะครับ อุ้ยน่ารัก โอ้ดูลูกมันดิโอ้โหน่ารักนะผมว่ามันน่ารักนะ <laughs> โคตรชอบอุ้ยปลากระโหหาย เมื่อกี้เหมือนผมโอ้นี่ไงนี่ไงมันเดินได้จริงด้วย โอ้ ยอดครับสุดยอดถ้ามันเดินบนบกมันจะหนาวนะแล้วมันจะตัวมันจะสั่นอะนะครับ นี่แหละบางเรื่องก็รู้บางเรื่องก็ไม่รู้นะ โอเคปลอดภัย Nether Quartz นี่ได้30กว่าอัน ขุดไปหน่อยไหม เราน่าจะใส่เกาะทองนะ <laughs> จริงๆ โอเค อาหารหายไปไหนหมดวะอ๋อเจอแล้ว Holy shit โอ้โหถ้าเราไปใกล้มันจะเป็นอะไรไหมถ้าเราใส่ทองแล้ว รู้สึกเหมือนมันเดินมาไม่ได้นะ <laughs> เหมือนมันเดินมาไม่ได้ครับ อ๋อ ถ้าเราใส่ทองมันจะไม่ทำอะไรเรา ใช่ไหมใช่ไหม เออ ใช่เลยครับ ใช่เลย ใช่เลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลากระโหมา เฮ้ย ทำอะไรวะนี่ เออ ใช่ครับ มันจะไม่ทำอะไรเราเลยนะ โอเค อุ้ย เฮ้ย แก๊ส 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 อุ้ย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 เจ็บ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  แป๊บนะ Enderman อย่าขวางดิ โอ้ นึกว่า Enderman เห็นครับ ไหนวะ เอ้า หาย เนี่ยปลากระโห้มันชอบมาแล้ว มันชอบหายอ่ะ มันจะหลบทำไมก็ไม่ทราบนะครับ ไหน ฮึบ ไม่โดน ฮึบ ไม่โดน หมดละ ลูกธนู <laughs> ไปละ <laughs> ไปละ อุ้ย น่ารักอ่ะ ดูดิ เออ มันน่ารักจริงๆครับ ดู โอ้โห ต้องเอาอานมาใส่มันใช่ไหม กลับบ้านกันเถอะ ผมจะอ้อมทำไมวะ กลับกันเถิดครับ แมว ตอนนี้เราเจอแค่2ไบโอมนะครับ ไบโอมไอ้ป่าแดงยังไม่เจอนะ ป่าสีแดงๆอ่ะ เออ เฮ้ย เช้าพอดีเลย เอ๊ะ เช้าพอดีครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ถือว่าดี ถือว่าดี บล็อกอันนี้จะวางเลยไหม วางไว้สักที่หนึ่ง อ่ะ โดโดอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วก็วางเห็ดไป ปึ๊บ นี่ โดโดอย่างนี้เลย เท่ดีครับ เท่ดี โอเค ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผม ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมก็กดกระดิ่งไปด้วยนะ เพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าผม See you again บ๊ายบายครับ วู้